อ้าววันนี้ จะได้ส่งชุดแรกก่อนมีสองชุด ชุดแรกจะเป็นในพ่อปลา อ่าสายกัดท้อง อันนี้เป็นแม่ปลาสายหูอย่างเดียว อืม อันนี้เป็นปลาปลาสดจะเป็นเนี่ย สายลงหาง แล้วก็บ่อหนึ่งห้าศูนย์จะเป็นท้องหางอันนี้กำลังเคี่ยวขึ้น อันนี้เป็นตัวเมียจะได้น่าจะได้ส่งพรุ่งนี้อ่า อ่าอันนี้เป็นตัวผู้อ่าตัวผู้ อันนี้เจ้าเดียวกันกับตัวเมีย หนึ่งห้าศูนย์ท้องหาง อันนี้ช่วงนี้หนึ่งห้าศูนย์กำลังขึ้น อันนี้เป็นเอ่อมันจะกัดตูดกับหูอ่า อันนี้ยังไม่ได้เช็คอืมแต่ว่าให้ลูกค้าให้ลูกค้าไปลองอ่า ครับ อันนี้เป็นพ่อปลาที่คือให้ลูกครั้งที่หนึ่งละอืม คือกัดกัดชนะกัดดีอ่ากัดชนะ จะเป็นพ่อปลา อืมอันนี้ก็เป็นพวกกัดผ่านกัดชนะกัดผ่าน อ่าบางตัวก็ นี้ก็เป็นปากบวกหางจัดอ่าพวกนี้มันกัดแล้ว อันนี้เป็นอีสาน อ่า ครับ